รู้อะไรไปไปเที่ยวแล้วคนขับรถเขาแวะซื้อกันอ่ะ
ทรงเนี้ยสวย
แล้วกรอกใส่ขวดอ่อนมาก
มันมันมันจะกรอบกรอบ
ทรงต้นสัก
ทำแล้วมันแกะ
แต่ถ้าเราทำถ้าเราทำวันนี้เลยมันจะอ่อนมากแต่ถ้าเราไม่ทำเราปอกแล้วเราแช่น้ำเกลือไว้พรุ่งนี้ทำก็ยังนิ่มอยู่แต่ถ้าถ้าเป็นหลักไว้มันจะแข็งหน่อย ถ้าเรายังไม่ทำวันนี้เราปอกแล้ว
ถ้าตัดไปเราก็
ใช่ ปอกแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้
เรามาต้มกระดูก
ใหม่นี่วันนั้นรู้สึกจะเป็นแก
ให้ลูกกิน
สี่นะ เขาบอกอร่อยมากใครกินเขาบอกเอออร่อยเราบอกเราก็ไม่เคยกิน
เอามาผัดใบโหระพาอร่อย
แต่นี่ไปแล้ว พวกกันนะพวกกันซื้อเราก็ซื้อตามไปพวกกันซื้อ
อาทิตย์ที่แล้ว ลูกชายก็มากันแล้วเพื่อนเขาก็ขับรถมากันสองคัน
อ่า
เขาตัด ก็ให้พี่สาวเขาตัดให้กองเบลอเลยให้ขนขึ้นรถไปกัน
นะ
ผัด ใส่พริกใส่ใบโหระพาอร่อย
หน่อไม้หน่อไม้เหรอพี่
หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้
เดี๋ยวโทรหาคน
อ๋อ
ไม่ได้กุญแจบ้านแต่คนคนดูแลมีถือให้ถือชุดหนึ่ง
แล้วก็เลยเรียบร้อยแล้วเราสามคนมาแล้ว เรา
อร่อย
ถ้าเข้าไม่เข้าหน้าบ้านไม่ได้ก็เข้าหลังบ้านได้
แต่เรากินไม่ได้ไง
เออ พักอยู่นี่เฮียวันเสาร์วันอาทิตย์
อืม
นั้นไปอะไรกันมาที่ที่เราไปกันนะแล้วเจสันเขาก็ไปซื้อของแดงมา
โอ้
ฮะ
จากสนามเขาบอกเราก็ไม่ไปฝากไป บอกจะไปรู้ไหมล่ะไม่ได้ไปไม่ได้ไปตรงนั้น
ให้พี่ศักดิ์แกตัดไปให้ก็ได้เฮีย
วันนั้น
ร้อนๆอย่างนี้ตัดไม่ไหวหรอก
ไปเสร็จ ไป ไปเจอไปเจอเขาก็บอกโอ้โห บอก
เอ้ยมาชิมได้เปล่าวะ
น่าซื้อมากเพราะว่าเราอะซื้อในกรุงเทพ แม่บอกว่า
เนี่ยเจ๊ใหญ่แถวเนี้ยต้นทุเรียนทั้งนั้นเลย
อะไร
ปลูกทุเรียนหลบๆอยู่ข้างในสวน
เปิดต้นกล้วยมานี่ทุเรียนทั้งนั้นเลยสองข้างทาง
เนี่ย
เหรอ
อร่อยมากทุเรียน
แต่อันนี้เขาได้ผลผลิตกันหลายปีแล้ว แต่ข้างใน มีแต่ทุเรียนทั้งนั้นเลย
เนี่ย
เออ
ที่
อย่าอย่าพูดบ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายรถท้าย
เออ
สวน ทุเรียนอ่ะ ไปซื้อเขาอ่ะ
เนี่ยตัวหนอนเจาะทุเรียน
เขานะ เป็นเขาเลยนะเขาเพาะพันธุ์ทุเรียนขายอ่ะ
หนอนเจาะทุเรียนนะฮะ
เขาเจอทุเรียนไม่ได้เขาเป็น
อืม
เออ
โรคแพ้ทุเรียน
ตอนนั้นอ่ะ
เจอแล้วเดี๋ยวท้ายรถมีทุเรียน
พาญาติที่เมืองกาญอ่ะไปซื้อ
เดี๋ยวแวะชิมหน่อยนะพี่ธงนะแหม
ไม่มีแล้วหน้านี้หมดแล้ว
แล้วมีเอาไม่มีแล้วเหรอ
สวนน่ะ
หมดแล้ว
น้าชายรู้จักกันไง
อ่า ไม่แถวนี้เขาเขาแปลกเขา
เขา
เนี่ยเปิด
ไม่ขายหน้า
เขาก็สอน
มาดูดิ
สวน
นะ
เออ
ตอนเมื่อก่อนเป็นกล้วยพอเปิด
สอนว่าให้ปลูกยัง
ใช่
มาปุ๊บทุเรียนมึงเลย
ไงให้ทำยังไง
อ่านี่นี่ทุเรียน
เนี่ย
แล้วมันจะ
งั้นเลย
โอ้โห
อยู่ได้
แถวนี้เขาไม่ขายหน้าสวนกันนะพี่เอส
ที่ นะ
ไม่รู้เขาไป
เขาเขาสั่งมั้ง
พ่อค้ามารับซื้อหรือเขาอืมหรือเขามีออเดอร์ของเขาอยู่แล้วก็ไม่รู้
มันมีสวนไหนไม่รู้ว่าเขาติดชื่อเจ้าของไว้เลยอ่ะ <laughs> ข้ามปีนะ
ไล่อันนี้ไล่ออน
เรายังบอกว่าถ้าไอโอมันอยากปลูกอ่ะที่กำแพงเพชรอ่ะ
เออ เออ ครับ
พาไปซื้อที่สวนเลย เยอะมาก
เออ
อันเนี้ยแล้วแต่แม่ยายเขาตอนที่แม่ยายมันจะลงมันไว้ให้นะเนาะ ลงมันสำปะหลังมันไม่ต้องดูแลเลย
นี่ ลำไยออกดอกอีกแล้วลำไย
เฮ้ยลำไยออกดอกแล้วอ่ะ
ยายยังออกบอก
ญาติญาติกันที่
เนี่ยลำไยฮะท่านผู้ชมเพื่อนเพื่อน
เมืองกาญอ่ะ เขาไปซื้อ
เพื่อนเพื่อนๆโอ้โหสุด
เขาจะมันบอกได้
ไอ้
อากาศฟิ
เลย
น้อยมันแนะนำไป
ลดี
เขาบอกได้เลยว่าพันธุ์อะไร
เดี๋ยวขึ้นเขาน้อย
ไอ้
พันธุ์อะไร
เขาเรียกเขาน้อย
น้อยมันแนะนำไป ไอ้น้อยมันไปไปมาแล้วไปดูมาแล้วไอ้น้อยมันอยากจะไปปลูกรีบเข้าถามกู
ๆอ่า
เดี๋ยวรอให้แม่ยายมันโอนมาชื่อ น้องสะใภ้ก่อน
อ่า
เราไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเริ่มมี
แล้วที่ทางนู้นเป็นที่ทางนู้นเป็นอะไรที่
แล้วค่อยไปทำ
เดี๋ยวเราผ่าเขา
ใหญ่เป็นโฉนดหรือว่าเป็นพปท
อ่า
มันยังไม่มีโฉนดนะ
เออก็เหมือนที่เนี่ยตั้งแต่อำเภอมาจนถึงทั้งหมดนี้เลยไม่มีโฉนดเลยนะ
อืมไม่มีโฉนดให้ทำมา
เป็น ปีละห้าบาทห้าสิบ
ปีละห้าบาทห้าสิบ
นั่นน่ะ
เออ
สองไร่ของผมสองไร่
ที่นี่ก็พปท
แล้วตอนนี้
กับสปก
แม่ยายไอ้
เขาเรียกอะไรนะอะไรสี่อะไรสี่หนึ่งอะไรนะ
ย่าเขาอ่ะ
อ่าสปกสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง
ยายเขาเสียแล้วก็แบ่งมรดกไง
อ่าแล้วก็พปทห้า มันมีสองประเภท
แล้วแม่แก้งอ่ะเขาจะได้สามสิบไร่ แล้วเขาจะโอนชื่อเขาจะแยกแยกโฉนดเขาจะไปปัก แล้วค่อยจะมาทำสวนทุเรียนตอนนั้นเป็นถางแล้ว ถางแล้วยังไม่ได้ แบ่งว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนไง
อันนี้เราเข้าเขา
ก็เลยเสียฟรีไป
ผ่าเขา
เดี๋ยวรอให้มัน
อ๋อนี่ผ่าเขาเหรอ
เรื่องเรียบร้อยก่อน
ผ่าเขา
ในในนี้ก็มีมีขายที่บอกมาบอกขายที่เยอะอยู่
อ๋อ
ตรงเมื่อกี้ตรงทางมาเราตรงขวามือที่มันเป็นต้นสับปะรดก็ห้าสิบไร่ตรงนั้นก็บอกขาย ขายเท่าไหร่นะเฮียห้าล้านเท่าไหร่
ได้ ห้าสิบไร่ห้าล้านไร่ละแสน
เออ แต่เมื่อสามปีที่แล้วนะแต่อันนี้ไม่รู้ว่าเขาขายแล้วหรือว่าเขาจะขึ้นราคาก็ไม่รู้เขาไม่เห็นมีป้ายข้างในเขาก็ไม่บอก ที่น่า น่าจะเป็นสปก
เรา
ไม่พปท
ปลูกอะไรก็ไม่เป็นซื้อ
ปปท
เออ
เขา
ที่เฮียเคยโทรคุยกับยายยายบอกแบ่งก็ได้
อ๋อปปท
เงียบเงียบ
ก็อยู่ที่บ้านกันน่ะ
ไอ้นี่ไปไปหน้าหนาวตอนที่ลูกชายแต่ง
อ๋อ
หนาวก็จนนอนไม่ได้หนาวทุกคนบ่นว่าหนาวหมด
หนาว แต่
เย็นไง
เจ๊
กำแพงเพชรไง
เออ
เจ๊ใหญ่ที่เนี่ย
บ้านลูกสะใภ้เขาอยู่กำแพงเพชร
ที่ผมอยู่เนี่ยจะหน้าอะไรก็ตามนะพอตอนเย็นย่าย
หนาวเหรอ ของเปิด เอาของเปิดคิดไปคิดมาปรึกษาทางคนแล้วอ่ะ
มาหนองเรือ
ไม่ แต่ว่าว่ายังไม่บอกนะเพราะ
แล้วเดี๋ยวมีวงเวียนใช่ไหม
ใช่
รู้แค่นั้นรู้มา
อ่า
ลูกตุ้มหลวงพ่อก็ลูกไปเลย
อ่า
นะ จบ ไป
ถามลูกชายเขา
เนี่ยแก๊งมอไซค์จะเข้ามา
ใช่
วนตลอด
เนี่ยพี่แอนตุ้ม วัดหนอง
อ๋อนี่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 เห็นแล้วละ
วงเวียนตุ้ม
เนี่ยลูกตุ้ม
ตุ้มค้าขายตุ้ม
อ๋อ
แก้วผ้า
อุ้ยท่านเข้าใจนะวางเป็น center ตรงนี้เนาะ
ใช่
ใช่
แลนด์มาร์กเลยอ่ะ
ใช่
เออแลนด์มาร์กเลย
กฐินนี่ดารามากันเยอะ
ช่องสามมามานี่หมด
อ่า